สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
เออพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ น้องแบงค์ครับ
เออพี่แบงค์เอออยู่เอออยู่ที่ไหนครับ
อ่าผมอยู่วัดไทรครับ
พักอยู่ที่ไหน วัดไซแถว
บางขุนเทียน
อ๋อบางขุนเทียนนะครับเออพอดีเห็นรอยสักนี่ที่ไหนครับโทษทีครับพี่
ใช่ อันนี้ของบ้านอาจารย์เทียมครับสองข้าง
อ่าคือความหมายมันคืออะไรครับโทษที
ครับ ก็เป็นยันยันครูของพ่อครับ ของอาจารย์เทียม
อ๋อ และเออรู้จักพ่อเทียมได้ยังไง
ก็ตอนแรกได้ชื่นชอบจากพ่อป่องปู่เที่ยงครับ
ครับ
เราก็เลยศึกษาว่ามีใครบ้างที่เป็นฆราวาสที่ได้เรียนวิชาจากปู่เที่ยงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็สืบทราบมาว่ามีมีอาจารย์เทียมที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เลยเข้าไปพบ
อืม ครับ
ที่วัดสารคืนฮะ
อืมแล้วท่านเป็นไงกันเองไหมครั้งแรกที่ไป
ก็ต้อนรับดีครับปู่เป็นคนตลก ก็คุยกันเล่นอะไรเล่นกัน
ครับ อืม
ต้อนรับเราดี
และประสบการณ์ของพ่อเทียมอะครับ
ก็
ที่
เมตตาครับ
เมตตาใช่ไหม
ทุกวันนี้ขึ้นไปก็จะมีการไหว้ครูถือขันพานดอกไม้ขึ้นไปไปกราบปู่ก็มีลงหน้าหน้าทองอะไรกันอย่างเงี้ยสาริกงสาริกา ส่วนอาจารย์พันธุ์ก็จะสักยันต์ให้
อืม อ๋ออาจารย์พันธุ์นี่คือลูกศิษย์เอ่อพ่อเทียมอะฮะ
เป็นหลาน
หลานเหรอฮะ
หลาน
อ๋อแล้วแบบที่เรื่องหนักๆเลยของพ่อเทียมที่เราไปโดนมามีไหม
ก็ส่วนมากผมจะเป็นเมตตามากกว่าครับ ขอเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับค้าขาย
อ๋อเรื่องค้าขายใช่ไหมฮะอ๋อแต่เรื่องอ่าแล้วเรื่องโชคลาภมีไหมโชคโชคลาภ
ใช่ ตามมาก็มี โชคลาภก็มีครับ ท่านก็ได้หลายเรื่อง ก็คล้ายๆอย่างปู่เที่ยงเลยครับ
เอา แล้วเรื่องมันที่ประทับใจมีไหม
ก็เมตตาดีครับ หลังจากลงนะมาก็ก็ก็เมตตาดีครับ
นะฮะ อืมข้อห้ามเหรอพี่ข้อห้าม
ก็เป็นมาตรฐานนะครับทั่วไปห้ามด่าพ่อล่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยาเสพติดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ละเว้นศีลห้าข้อมากกว่า
อืม ครับ ครับอ๋อแล้วก็ขอถามหนึ่งไอ้ตอนตอนพี่เกณฑ์ทหารน่ะพี่เวลาพี่ไม่อยากโดนแล้วพี่ได้บนบานกล่าวที่ไหนบ้างไหม
อันนั้นผมได้เป็นที่ทางแม่กลองครับ
อ่าครับหลวงพ่ออะไรฮะ
วัด วัดใหม่ตาพัก
วัดใหม่ตาพัก
เอ่อหลวงพ่อพัวครับ
หลวงพ่อพัว
ใช่ครับ
อืมตอนนี้ยังอยู่ไหมฮะ
เอ่อหลวงพ่อไม่อยู่แล้วครับก็จะมีรูปปั้นตอนที่ผมไปก็ก็ไปที่วัดนะฮะไปบนท่านก็จะมีให้บนเอ่อหมากรุกไก่ ที่เป็นรูปปั้นนะครับ
ครับ
ก็ ก็ ก็บนท่าน
อืม
ก็ไปกราบถึงที่เลย ก็บนว่าขอให้ผมไม่โดนทหาร เพราะว่าผม
อืม
ผมทำโรงจำนำ อยากทำโรงจำนำ
ครับ
ก็ ก็ไปบน ก็คนอื่นเขามาเขาก็นั่นแหละครับ แบบว่ามาจับทหารใบดำใบแดงเนี่ยแหละ เหมือนปกติทั่วไป
ครับ
แต่ผมก็ได้บนบานศาลกล่าวไว้แล้ว ก็มีทหารเข้ามาเขาบอกว่า
อืม
"ไอ้หนูอยากเป็นไหม?"
ครับ
ผมบอก "โอ๊ย ไม่เอาอา ผมไม่ ไม่ ไม่ได้อยากเป็น ผม" แล้วเขาก็ ผมอ้วน ผม เขาก็เลยแทงไป ดี สี่ ประเภท สี่ เขาบอกไอ้
ครับ
เดี๋ยวเอ็งบอกหมอนะ
ครับ
ว่า ว่าเอ ว่าเอ็งหนัก ร้อย กว่าโล
ครับ
แล้วหมอก็หันกลับมาถาม "เอ็งหนักกี่โลเนี่ย?" ร้อยกว่า
อ๋อ ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็มีจดหมายน้อยมาว่า
อืม
"เฮ้ย เอ็งเอาจำอันนี้ไว้นะ" จดหมายเล็ก ๆ นิดหนึ่งครับ
อืม
ในนั้นก็มาสืบทราบทีหลังว่าเป็นเบอร์โทร
ครับ
ก็เลยถามคุณพ่อว่า "คุณพ่อเอาไงเนี่ย?" คุณพ่อบอกว่า "โทรไปเลย เขาจะเอาอะไร" เขาบอกขอค่าเหล้า สี่ห้าร้อย บาท
อืม
ก็ก็ ก็ให้ไป ไม่ต้องเสียหลาย
เหรอ
ๆ หมื่น แต่เรื่องบนบานศาลกล่าวก็หลวงพ่อกลัวแน่นอนครับ
อ๋อ
สำหรับเรื่องทหาร
ตอนนี้แน่นอนเลยใช่ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นมากับตัว
อ๋อ ครับผม
ไม่ต้องจับเลย ก็ลากไปเลย ดี สี่ ประเภท
<chuckles>
สี่
โอ้โฮนี่นี่ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะปาฏิหาริย์
อันนี้เป็น ออันนี้ของจริงเลยถ้าเรื่องทหาร
ครับ อา แล้วแล้วแล้วพี่ห้อยอะไรอยู่
อันนี้เป็นรูปปู่เที่ยงครับ พร้อมอัฐิ แล้วก็มีสมเด็จอาจารย์เฮง บ้านบาก
บ้านบาตรนะอาจารย์เฮงบ้านบาตร
ใช่อาจารย์เฮงบ้านบาก
อ่าแล้วแล้วประสบการณ์เป็นไงบ้างของอาจารย์เฮงบ้านบาตร
โอ้โฮ เฮง เฮงสมชื่อเลยครับ
เหรอ
ไม่มีตังค์ก็บอกปู่ช่วยด้วยวันนี้หมดตังค์แล้ว
อืม
ก็
ขอได้เลย
ก็จัดมาให้เลย
อืมอันนี้ปีไหนครับ
อันนี้เป็นยุคแรก ๆ อันนี้เป็นของคุณพ่อครับ สมัยที่คุณพ่อไปสักกับอาจารย์เฮง ยุคนั้นก็
บ้านบาตรใช่ไหม
อาจารย์เฮงบ้านบาก
ครับผม
ครับ
อ๋อแล้วของปู่เทพนี่มีไอ้อะไรนะอัฐิเหรอ
อัฐิครับ อัฐิปู่ครับ
โอ้โฮแล้วพี่ได้มาไงเนี่ย
ก็ได้มาจาก อ่า ใครนะ เอ่อ รูปหล่อรุ่นแรกอะครับ
อ๋อไหนขอดูข้างหลังได้ไหมอัฐิเป็นไงครับ
ของ อัฐิอยู่นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นยันต์
อ๋อยันต์
หนมเปี๊ยะปกติครับ
อ๋อยันต์หลวงเปี๊ยะอ๋อ
ครับ <chuckles>
แล้วแล้วประสบการณ์ของบ้านมีดีมีมีเอ่อมีบ้างไหมครับ
ชื่นชอบ ผมว่าครบถ้วนนะครับ ครบ ครบเครื่องเลยครับ
เครื่องเลยนะครับ
ทั้งเหนียว ทั้งเมตตา ทั้งอะไร อยากได้อะไรก็นึกเอา
อื้อฮือโอ้โฮนี่ก็ขอบคุณพี่มากที่สละเวลามาพูดคุยกันนะ
ยินดีครับ
ครับแล้วแต่ก่อนพี่เรียนที่ไหนเนี่ย
เอ่อ เรียนอยู่แถววัดสิงห์ครับ
อ๋อวัดสิงห์นะครับ
มัธยมวัดสิงห์
ครับผมงั้นขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม
ครับ ดีครับ สวัสดี
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่าที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป